สวัสดีค่ะชาววันพุธมาเช็คดวงกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะคำพยากรณ์อยู่ระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ค่ะคลิปนี้เป็นดวงความรักนะคะมาดูพลังงานใบแรกค่ะขึ้นเก้าเหรียญนะคะความรักครั้งนี้อาจจะรู้สึกเหงาโดดเดี่ยวนะคะบางครั้งก็เหมือนกับนกน้อยในกรงทองมีทุกอย่างมีทรัพย์สมบัติมีเงินทองมีทุกอย่างพร้อมแต่ท่านรู้สึกเหงาค่ะ พลังงานใบต่อไปค่ะ เป็นห้าถ้วยห้าถ้วยท่านอาจจะมีอดีตที่ฝังใจนะคะอยากลืมแต่ก็ไม่ลืม คือคนเรานี่ก็แปลกนะคะมันอย่างเพลงที่ว่าอยากจำกลับลืมอยากลืมกลับจำนั่นแหละนะคะ ชาววันพุธช่วงนี้ ความรักของท่านนะคะ มีโอกาสเลิกราหย่าร้างมีโอกาสเดินจากกัน หรือไม่ถ้าท่านอกหักผิดหวังมาแล้วช่วงนี้ท่านก็จะเป็นช่วงที่ท่าน ทุกโศกนะคะอ่าไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะคะมัน มันเป็นความรู้สึกที่อยากลืมกลับจำอยากจำกลับลืมนั่นแหละนะคะ ดวงความรักช่วงนี้โดยทั่วๆไปนะคะของชาววันพุธโดยรวมนะคะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะทีนี้มาดูเฉพาะเจาะจงเลยนะคะว่าถ้าเป็นคนโสดจะเป็นอย่างไร คนโสดได้เดวิลนะคะเดวิลนี้บอกเลยว่าท่านจะมีคนเข้ามามารักมาชอบมาหลงนะคะอ่าเป็นไพ่ที่บอกว่าไพ่ของความรักไพ่ของกิเลสตัณหาอ่าบางทีความรักอาจจะไม่มีเหตุผลไม่มีอะไรที่จะอธิบายได้ไม่สามารถบอกได้ว่าทำไมเขารักทำไมเขาชอบนะคะแต่จะมีคนเข้ามาค่ะ ต่อไปสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะ ขึ้นราชินีเหรียญค่ะราชินีเหรียญนะคะความรักของท่านมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ต่อมีโอกาสที่จะมั่นคงเหมือนอย่างราชินีที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ตรงนี้นะคะท่านที่มีสถานภาพไม่ชัดเจนมีโอกาสที่จะชัดเจนได้ค่ะ พลังงานใบต่อไป ขึ้นเก้าดาบอาจจะเครียดหน่อยนะคะเหมือนกับว่ามีอะไรให้คิดมีอะไรให้ คิดถึงนะนะคะมันมันเป็นที่จะอธิบายยากนะคะชาววันพุธความรักนะคะรักใคร่กันดีแต่ว่ามันเครียดอยู่ในทีเหมือนกับว่าอาจจะเป็นคิดถึงกันหรือว่า มีอะไรที่ยังไม่เข้าใจกันแต่บอกเลยว่ามีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ต่อไป ถึงขั้นเป็นคู่รักที่ชัดเจนได้ค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับท่านที่มีคู่สถานภาพชัดเจนแล้วนะคะสถานภาพชัดเจนแล้วค่ะขึ้นสี่ถ้วยค่ะสี่ถ้วยคือความผิดหวังนะคะผิดหวังเสียใจไม่เข้าใจกันแล้วต่อไปจะเป็นอย่างไร ได้หกไม้เท้าค่ะ หกไม้เท้าบอกเลยว่าความรักของท่านจากที่ไม่เข้าใจกันนะคะผิดหวังน้อยใจกันเนี่ยเออเคลียร์กันไม่ค่อยลงตัวแต่ต่อมาจะสามารถคุยกันได้สามารถเข้าใจกันได้อ่าความรักครั้งนี้ยังจะเดินหน้าเดินต่อไปได้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าทะเลาะกันไม่เข้าใจกันอย่านิ่งอย่าเงียบนะคะให้คุยกันไม่ใช่คนนึงพยายามพูดพยายามคุยเนี่ยเหมือนอย่างพยายามยื่นถ้วยให้นะแต่คนนึงก็นั่งเฉยไม่รับคำไม่พูดไม่เจรจาอย่างนี้โอกาสที่จะคืนดีกันก็มียากนะคะเพราะฉะนั้นท่านจะต้องอคิดถึง อดีตที่ผ่านมาคิดถึงความรักความผูกพันที่ท่านทั้งสองมีให้กันแล้วพยายามให้อภัยกันเริ่มต้นกันนะคะความรักก็จะเดินหน้าไปได้ด้วยดีค่ะ ต่อไปอาจารย์จะพยากรณ์สำหรับท่านที่เป็นครอบครัวแล้วนะคะความรักของท่านจะเป็นอย่างไรบ้าง ได้ Chariot ค่ะ Chariot เหมือนกับว่าความรักอยู่ห่างไกลกันต่างคนต่างมีหน้าที่การงานก็คืออาจจะรู้สึกว่า ไม่ไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันหรือว่าอาจจะดูห่างเหินกันเพราะว่าหน้าที่การงานอยู่ห่างไกลกันนะคะเพราะไพ่ใบนี้เป็นเหมือนขุนศึกที่จะต้องออกทำงานเป็นเหมือนขุนศึกที่จะต้องออกรบนะคะถ้ามองในแง่ของครอบครัวก็คืออาจจะทำงานต่างถิ่นต่างแดนหรือทำงานคนละที่คนละจังหวัดนานๆทีมาพบกันอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งนะคะอาทิตย์นี้ไม่น่าจะใช่นะคะถ้า Chariot อาจจะเป็นเดือนสองเดือนถึงจะได้พบกันหรือบางครั้งก็หกเดือนเป็นปีก็เป็นไปได้ค่ะ ใบต่อไปขึ้นสิบไม้เท้าค่ะ สิบไม้เท้าถ้าถามหาความรักนะคะถือว่า รักกันมากนะคะดูจากลักษณะของการแบกไม้เท้านะคะแบกไม้เท้าไว้กอดรัดกันไว้ความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ยั่งยืนเป็นความรักที่ผูกพันเป็นความรักที่พร้อมจะต่อสู้ฟันฝ่าทุกอย่างไปด้วยกันแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกันแม้ว่าจะไม่ค่อยได้เจอกันแต่ท่านทั้งสองก็รักกันดีพร้อมที่จะสร้างครอบครัวสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะคะคนที่มีคู่ชาววันพุธเป็นความรักที่ดีค่ะ จากที่อาจารย์ดูมานะคะจะมีไม่ค่อยดีอยู่ก็คือว่าคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะที่ ขึ้นต้นด้วยไพ่เสียและตามด้วยไพ่ดีนะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าท่านไม่เคลียร์กันหรือว่าถ้าท่านคุยกันไม่ลงตัวท่านก็มีโอกาสที่จะเดินจากกันได้เดินหันหลังให้กันได้นะคะชาววันพุธสำหรับท่านที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนค่ะ ขออภัยค่ะท่านที่มีคู่สถานภาพชัดเจนค่ะ ต่อไปอาจารย์ขอจับไพ่เพิ่มนะคะเป็นไพ่ Pink Lady Tarot นะคะไพ่จะพูดว่าอย่างไร I can't นะคะไพ่บอกว่า explain นะคะ I can't explain ก็คือฉันไม่สามารถจะอธิบายได้ น่าจะมีอะไรในใจเนาะเพราะข้างด้านหนึ่งบอกว่า what happened to you my love นะคะ มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณเหรอที่รัก แล้วทางนี้ก็บอก I can't explain คือฉันไม่สามารถอธิบายได้ น่าจะมีอะไรไม่พูดไม่คุยกันในปิดปากเงียบเนี่ย ต้องคุยกันนะคะ ถ้าไม่คุยจะเข้าใจกันได้ยังไงใช่ไหมคะ โอกาสที่จะจากกันก็มีเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นต้องคุยค่ะ พลังงานใบต่อไปนะคะ บอกว่า I am not นะคะ am not ในเรื่องอะไรคะ heartless นะคะ I am not heartless ฉันไม่ใช่คนไม่มีหัวใจนะนี่เออน่าจะ <laughs> น่าจะมีอะไรที่ปิดบังกันไหมน่าจะมีอะไรไม่บอกกันไหมนะคะเอออีกฝ่ายหนึ่งจึงรู้สึกว่า ไม่ได้รับความรักหรือรู้สึกว่าเหงา รู้สึกว่าโดดเดี่ยว รู้สึกว่าเขาทิ้ง รู้สึกว่าเขาไม่ใส่ใจเขาไม่แคร์นะคะก็เลยบอกว่าฉันไม่ใช่คนไม่มีหัวใจนะคะ บอกว่า I am not heartless นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมาสอดคล้องกับใบนี้ใช่ไหมเออถ้าไม่อธิบายแล้วจะเข้าใจกันได้อย่างไรนะคะ อีกคนนึงก็จะน้อยอกน้อยใจว่าฉันก็มีหัวใจ ฉันก็มีความรู้สึกอยู่นะ เพราะฉะนั้นมีอะไรต้องคุยกันนะคะ ชาววันพุธค่ะ อาจารย์ก็จบการพยากรณ์ดวงความรักสำหรับชาววันพุธไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกดเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ